การลิงก์สูตรข้ามชีตหรือข้ามไฟล์ มีผู้ใช้งาน OpenOffice เกิดความสงสัยเรื่องสูตรในโปรแกรม Calc ที่มีการลิงก์ข้ามชีตหรือข้ามไฟล์ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับใน OpenOffice นั้นนะครับมีการลิงก์สูตรข้ามชีตหรือข้ามไฟล์ได้เช่นเดียวกับ Excel สามารถทำได้ไม่ยากนะครับแล้วมีวิธีการดังนี้ ยกตัวอย่างนะครับมีเอกสารอยู่สองไฟล์ เอกสารแรกนะครับชื่อ Cost เป็นเอกสารแจกแจงค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อสินค้าแฟชั่นจากต่างประเทศและต้องการสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับไปแสดงไว้ในเอกสารที่สอง เอกสารที่สองนะครับชื่อ Summary Cost เป็นเอกสารปลายทางที่ต้องนำข้อมูลจากไฟล์เอกสารแรกนะครับมาใช้ในการคำนวณ อยู่ที่ไฟล์เอกสารที่สองนะครับจากตัวอย่างคือไฟล์ Summary Cost เพื่อจะสร้างสูตรคำนวณลิงก์ไปยังไฟล์เอกสารแรก สร้างสูตรในการคำนวณปกติครับยกตัวอย่างสร้างสูตรคำนวณจากปุ่ม Summary เพื่อใช้ในการสรุปค่าใช้จ่าย เมื่อต้องการอ้างอิงข้อมูลจากไฟล์เอกสารแรกให้นำเมาส์ไปคลิกเลือกเซลล์ที่มีข้อมูลที่ต้องการอ้างอิงจากเอกสารแรกได้เลยครับ เมื่อสร้างสูตรครบสมบูรณ์แล้วกดปุ่ม Enter เราก็จะได้สูตรในการคำนวณที่มีการลิงก์ข้ามไฟล์แล้วสำหรับในการลิงก์ข้ามชีตก็ใช้วิธีเช่นเดียวกับการลิงก์ข้ามไฟล์นะครับ